สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองนะคะ ให้ท่านได้รับชมกันค่ะ เข้ามาชมแล้วนะคะ ช่วยคอมเมนต์สติกเกอร์นะคะ ไว้ให้ admin คนละ 1 คอมเมนต์นะคะ คลิปนี้นะคะเรานำเสนอให้ท่านชมเป็นรถกระบะ Mazda bt-50 ค่ะ รถกระบะปี 09 นะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซลค่ะ ขับดีประหยัดด้วยนะคะ แคปเปิดได้ค่ะ ถึงจะมีอายุหน่อยนะคะ แต่ตัวรถนี่สภาพยังใช้งานได้ปกติ ห้องเครื่องสวยค่ะ หน้ามาแบบสไตล์เดิมๆเลยนะคะคันนี้ ราคา 98,000 บาทค่ะทุกท่าน ราคาเงินสดนะคะ รถสวยพร้อมขับใช้งานได้เลยค่ะ ไม่มีชนหนัก เล่มมีครบ กระจกเป็นไฟฟ้า จอวิทยุ ใช้งานได้ปกติ พร้อมกับมีกล้องมองหลังด้วยค่ะ ล้อขอบ 18 นะคะ เกียร์ธรรมดา สนใจดูรถได้ที่โคราชนะคะ 98,000 บาทเงินสด สนใจโทรคุย โทรติดต่อ โทรอัปเดตสถานะ คุยกับผู้ขายก่อนค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เพื่อความสะดวกให้นัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางนะคะ สวัสดีค่ะ